หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า ชรามรณะเป็นวิบาก แต่ชรามรณะไม่มีสุขเวทนา ไม่มีทุกขเวทนา ละถึงไม่มีอารมณ์ ความนึก ละถึงความตั้งใจของชรามรณะนั้นไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าผัสสะเป็นวิบาก แต่ผัสสะไม่มีสุขเวทนา ไม่มีทุกขเวทนา ละถึงไม่มีอารมณ์ ความนึก ละถึงความตั้งใจของชรามรณะนั้นไม่มีหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สกาวาทีถามว่าชรามรณะแห่งอกุศลธรรมเป็นวิบากแห่งอกุศลธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าชรามรณะแห่งกุศลธรรมเป็นวิบากแห่งกุศลธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม สกาวาทีถามว่าชรามรณะแห่งกุศลธรรมไม่พึงกล่าวว่าเป็นวิบากแห่งกุศลธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าชรามรณะแห่งอกุศลธรรมไม่พึงกล่าวว่าเป็นวิบากแห่งอกุศลธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สกาวาทีถามว่าชรามรณะแห่งกุศลธรรมเป็นวิบากแห่งอกุศลธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่าชรามรณะแห่งอกุศลธรรมเป็นวิบากแห่งกุศลธรรมหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น